สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะจะมาพูดเกี่ยวกับการฝากถอน ข้ามกระดานเทรด Exchange นะครับ สมมุติว่าผมต้องการย้าย เงินจาก Bitkub ไป Binance เนี่ย โดยที่มันเสียค่าธรรมเนียมถูกที่สุดเนี่ย ควรจะใช้เป็น Dogecoin หรือ IOST หรือว่าจะส่งดอลลาร์ Tether ไปเลย ก็คือบน Binance เนี่ยมันจะมีระบบ พี ทู พี อ่า พี ทู พี บน Binance เนี่ยมันจะมีระบบ พี ทู พี อยู่แล้ว แต่ทีเนี้ย มันย้ายมาอยู่ใน Funding เนี่ยไอ้ พี ทู พี เนี่ย แต่ปัญหาของการ พี ทู พี อ่ะก็คือเราซื้อแพงแล้วพอเราไปเทรดอ่ะมันกลายเป็นว่าเงินเรามันไม่ ค่ามันตกลงอ่ะ เนี่ยอย่างเช่นการ พี ทู พี นะ การ พี ทู พี บน Binance อ่ะ ดอลลาร์ Tether อ่ะมันอยู่ rate ที่เราเขาขายให้เราอ่ะเขาเป็นผู้ขายเราเป็นผู้ซื้อเนาะเขาขายให้เรา rate มันจะอยู่ที่ประมาณสามสิบสามอ่ะบางครั้งก็สามสิบสี่บางครั้งก็สามสิบสองกันอ่ะแต่ทีเนี้ยพอเรานำไปเทรดแล้วอ่ะปรากฏว่าดอลลาร์ Tether เราอ่ะมูลค่ามันอ่ะตกลงมาเหลืออยู่ อ่าอย่างเช่น อันนี้ future นี่วะเดี๋ยว fiat อยู่ไหนวะ spot fiat แล้วก็ดอลลาร์ Tether ทับ BTC อ่ะ พอเรากดซื้อกดขาย อ้าวดอลลาร์ Tether ก็อยู่ที่สามสิบสามนี่หว่า อืม อ่ะทีเนี้ยข้ามไปแล้วกันเออช่างหัว พี ทู พี อ่ะทีนี้ การการส่งอีกวิธีหนึ่งนอกจากการ พี ทู พี แล้วนะคือ Binance อ่ะมันจะมีระบบ พี ทู พี เนาะผมไม่มาพูดในคลิปนี้แล้วกันแต่เป็นว่าวิธีการเติมโดยใช้แบบยุคโบราณเนาะยุคที่ว่า สี่ห้า ปีที่แล้วใช้ Dogecoin กันอะแต่ยุคนี้มันมีเหรียญหนึ่งก็คือ IOST ครับผมซึ่งเป็นพระเอกในเหรียญยายคุณยาย High Speed IOST อ่า อ่าอย่างเช่นเนี่ยใน Binance ดอลลาร์ Tether เนี่ย ใน Binance ดอลลาร์ Tether นะสมมุติผมจะส่งดอลลาร์ Tether มาที่ Binance ใช่ไหม ถ้าไปที่ Bitkub ไปที่ Bitkub แล้วกดไปที่ ดอลลาร์ Tether แล้วกดคำว่าถอน เราจะเห็นได้เลยว่า ค่าธรรมเนียมการถอนเนี่ยมันเอาแพงมากยี่สิบสี่ดอลลาร์ Tether ก็ประมาณ เจ็ดแปดร้อย บาทอะ เจ็ดแปดร้อย เกือบเก้าร้อยบาทอะ ส่งออกหนึ่งครั้งต้องเสีย เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาท สำหรับดอลลาร์ Tether นะ ไม่เกี่ยวกับ พี ทู พี บน Binance เนาะ ซึ่งมันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือ หนึ่ง เติมเงินบาท เติมเงินบาทเข้ามาใน Bitkub หลังจากนั้นนะฮะ เราไม่ต้อง ไม่ต้องไปซื้อ เราไม่ต้องไปซื้อดอลลาร์ Tether แล้วส่งไป Binance แต่ว่าเติมเงินบาทเข้ามา Bitkub แล้วเราก็ไปซื้อเหรียญ IOST อ่า นี่ครับ เหรียญยาย IOST เนาะ คุณยาย High Speed ซื้อ IOST พอซื้อ IOST เสร็จปุ๊บ ไปที่ถอน ถอน IOST ซึ่งค่าธรรมเนียมมันถูกมาก สำหรับเหรียญ IOST ฮะ ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ หนึ่ง ตัวครับ ก็ประมาณ หนึ่ง บาทถึง สอง บาทเองครับเนี่ย สำหรับการส่ง นี่ฮะ พอเราส่งไปบน Binance เสร็จแล้ว ซื้อ IOST เสร็จปุ๊บ ส่ง IOST ไปบน Binance พอเราส่งไปบน Binance เสร็จ ส่งไปบน Binance เสร็จ เราก็ไปขายเป็นดอลลาร์ Tether ครับ อ่า ไปแปลง ไปที่ตลาด แล้วก็ขาย IOST USDT แล้วก็ IOST IOST ทับ USDT เราก็ทำการขายมันฮะ ขายพอเราส่งมาแล้วเราก็ขายมัน แต่มันมี Liquid Swap อยู่ อ่า นี่ฮะ Liquid Swap ในส่วนของหน้า Home ตรงนี้ฮะ มันจะมี Liquid Swap เป็นการเปลี่ยนเงินอะคู่เงินอะแต่ IOST ไม่น่าจะมีหรอก มันจะสามารถเปลี่ยน Bitcoin เป็น Ethereum ได้เลย โดยที่เราอะบน Binance เนี่ย ไอ้ Liquid Swap เนี่ย เราสามารถแปลง Bitcoin เป็น อี ที เอช ได้ โดยที่เราไม่ต้องขาย Bitcoin เป็นดอลลาร์ Tether แล้วดอลลาร์ Tether ไปซื้อ อี ที เอช แต่มันจะเปลี่ยน Bitcoin เป็นดอลลาร์ Tether ให้เลย เปลี่ยน Bitcoin เป็นไอ้นี่ให้เลย Swap นี่ Swap หมายถึงแปลง การแปลงนี่ Swap มันจะสามารถแปลงได้ แปลง Bitcoin เป็น Ethereum แปลง Cardano เป็น Litecoin แปลง Bitcoin Cash เป็นเอ่อ Axie Infinity ได้ ไอ โอ ไม่น่าจะมีหรอก อืม สรุปคือต้องเอา โอ เอส ที ไปขาย แล้วก็เอา โอ เอส ที ไปขายเป็นดอลลาร์ Tether แล้วดอลลาร์ Tether อ่ะ เอาดอลลาร์ Tether อ่ะ ไปนี่ ไปซื้อเหรียญที่เราต้องการ หรือมีอีกวิธีหนึ่งก็คือ พี ทู พี เข้ามา อ่ะ ก็สรุปให้ฟังเลยเนาะ มีสองทางเนาะ ทางแรก ทางแรกก็คือ ทำการฝากแบบ พี ทู พี เข้ามาครับ อ่า พี ทู พี เข้ามา ฝากแบบ พี ทู พี เข้ามา หรือไม่ก็ไปที่ Bitkub เติมเงินบาทเข้ามา เติมเงินบาทเข้ามา โอ้ยโหลดช้าจังวะ เติมเงินบาทเข้า Bitkub เราไปซื้อดอลลาร์ Tether แล้วก็ส่งไป เติมเงินบาทเข้า Bitkub ซื้อดอลลาร์ Tether แล้วส่งไป โดน เก้าร้อย กว่าบาท ยี่สิบสี่ เหรียญ หรือไม่ก็ซื้อ IOST นี่เนาะส่งดอลลาร์เทเธอร์ไป ค่าถอนเอาตั้ง ยี่สิบสี่ เหรียญเนี่ย ยี่สิบสี่ ดอลลาร์เทเธอร์เนี่ย หรือไม่ก็ซื้อ IOST แล้วส่งไปโดนแค่หนึ่ง IOST ก็ประมาณบาท สอง บาท นี่เนาะสำหรับ IOST โดนแค่บาท สอง บาท เสร็จแล้วทีนี้ก็ไป Liquid Swap อ่า ไป Liquid Swap แล้วก็ทำการ Swap ได้ Swap ใน Binance สามารถเปลี่ยนได้ แปลงเงินได้ครับผมอ่านี่ฮะ สรุปเหรียญยาย ชนะทุกสิ่ง ถูกที่สุดแล้ว ทั้งค่าส่ง ค่าตัวก็ถูกแค่หนึ่ง IOST เองค่าส่ง รู้สึกรักเหรียญยายคุณยายไฮสปีดจังเลย คลิปนี้ก็ตัดแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ